สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุขุสุคนนะ คือ มื้อนี้นะเรื่องนี้นะนะ มีหลายคนขนาดที่ส่งมาเนาะ ว่ามีข่าวด่วนนะ สปปลาวจะสร้างตั้งธนาคารคำนะ เพื่อเป็นคลังสำรองให้แก่ระบบเศรษฐกิจนะ <laughs> เนาะ แล้วก็มีหลายคนถามเขาว่าค่อยมีความคิดเห็นแนวใดนะ เอ่อสถานการณ์จะไปแนวใดนะ คือค่อยก็บ่ทันฮู้ดอกว่าสถานการณ์ไปแบบใดนะค่อยก็ บ่ทันได้ก็ความคิดความเห็นหลายเนาะการที่เขาจะสร้างตั้งธนาคารคำเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าพวกเจ้ามีคำอยู่ในมือพวกเจ้ามีคำหลาย ซื้อตู้เซฟมาใส่นะ ซื้อตู้เซฟมาใส่เฮือนหั่นนะ เก็บคำไว้ในตู้เซฟหั่นหาหม้องเก็บตู้เซฟดีๆบ่ต้องมาอวดมาโอ่งมา อวด อ่านคนข้างเฮือนหลายนะเดี๋ยวโจรมันขึ้นนะถ้าพวกเจ้าจิคิดว่า อ่าจะไปฝากอัน ธนาคารคำ ก็อยากให้พวกเจ้าคิดดีๆ คิดให้มันรอบคอบ นั่งคิดนอนคิดตีนก่ายหน้าผากคิดจักสี่ห้ามื้อเด้อนะก่อนจะตัดสินใจนะอันนี้นะ ก่อนจะตัดสินใจนะ เพราะว่ามันเป็น เรื่องใหญ่เด้นะ คิดดีๆนะบ่ฮู้ว่าจิบอกคำใดนะฮู้แต่ฮู้แต่บอกว่าคิดดีๆนะข้อยก็บ่อยากออกความคิดเห็นหยังหลายเพราะมัน อ่า มีแต่ข่าวด่วนออกมาบ่ทันได้เกิดขึ้นแต่ข้อยอยากให้พวกเจ้าฮู้ว่าแนวหนึ่งว่า ประธานประเทศเราเคยออกมาเว้าว่า อันสั่งให้ รัฐบาลหั่นแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อปัญหาเงินกีบอ่อนค่าให้ได้ภายในหนึ่งเดือน ครบหนึ่งเดือนแล้วนะ ครบหนึ่งเดือนแล้วนะ ใส่ล่ะ นะ อยู่ใส่ล่ะนะ คือเก้าแถมบ่พอนะนะมีคนแชร์คลิปมาให้ข้อยเบิ่ง แม่ค้าบางบ่อนเขาไล่ของที่ประชาชนไปซื้อเป็นสกุลเงินบาทเขาบ่ถามประชาชนสักคำเลยว่า จะจ่ายกีบหรือบาทนะอันคอนเทนต์เซฟเงินกีบพวกอันเจ้าหันตกไปเลยนะตกไปเลย นะ อันนี้คือความจริงเด้อนะ แม่ค้าบางบ่อนเขาบ่เอาเงินกีบเขาเอาเงินบาทนะ และพอตอนที่ว่าลูกค้าจ่ายเงินให้กับทางห้างนะ ทางห้างบ่ถามลูกค้าซ้ำว่าจะจ่ายจะชำระเป็นเงินกีบหรือเงินบาทจะจ่ายเป็นเงินกีบหรือเงินบาทนะ เขาบอกอันลูกค้าว่า สกุลเงินบาทเขาคิดออกมาเลยนะข้อยบ่อยากเอามาโชว์พวกแก้วหรอกเรื่องนี้นะนะ เดี๋ยวแม่ค้าหั่นเขาจิตุ่มตามเอาได้นะเพราะมีเขารณรงค์อยู่ว่า อ่ามีการลงไปกวดสอบอัน สินค้ามีการไปตรวจสอบเรื่องแม่ค้าเรื่องเงินนะ ข้อยบ่อยากเอาเรามา เพราะถ้าเกิดข้อยเอาเรามาเราจะมีปัญหานะเข้าใจนั่นนั่นแหละนะเพราะบางบ้านบางเมืองเขาก็กลับมาเป็นแบบนั้นแล้วนะ คอนเทนต์เซฟเงินกีบเอาบ่อยู่ <laughs> นะ กะสองอย่างที่จะมาอ่านให้พวกแก้วฟัง อันนี้ชาติแนวใดจนพาชาติล่มจม คนอื่นบ่มีที่ยืน มีแต่พวกพ้องของตนเห็นต่างกลายเป็นศัตรูนะ เป็นสิ่งที่น่าย้านที่สุดนะ ความจริงเด้ออันนี้นะ และอันที่สองว่าฮักชาติเพื่อชาตินะ นั่นคำลวงพะนะ ส่วนของแท้หัน เพิ่นเฮ็ดเพื่อส่วน ตูและก็เพื่อผลประโยชน์และก็ความเสวยสุข แก่ตนเอง นะ ข้อยบ่อยากคิดหลายบ่อยากเว้าหลายนะข้อยอ่านพวกนี้ให้พวกแก้วฟัง หวังว่าพวกแก้วคงจะคิดได้กับเรื่องธนาคาร คำไผอยากเอาไปฝากก็ไปโลดนะ เขาบ่บ้าหยังดอกเขาก็เปิดต้อนรับนะ นะ เขาก็เปิดต้อนรับ ยินดีให้รับฝากนะ บ่ว่าหยังเขาบ่ได้ปฏิเสธดอกนะแฮ่งมีหลายแฮ่งมีหลายไปฝากเขาแฮ่งมัก เขาแฮ่งดีใจนะ เขาแฮ่ง เอ่อยิ้มใส่เนาะ Welcome บ่มีหยังที่จะมาออกความคิดเห็นหลายกับคลิปนี้หั้นเนาะเห็นหลายๆคนส่งมาอีหลีนะแล้วก็มีคนเอามา ใส่ในคอมเมนต์แน่แล้วก็มีคนเอา มาทางหลังบ้านแน่มีคนเอามาอันแปะใส่ในโพสต์อื่นแน่ข้อยก็เลยเอามาเว้าให้ฟังเด้อนะ เพราะว่ามันเป็นการแจ้ง ข่าวด่วนของประเทศลาวว่าการสร้างจะสร้างตั้งธนาคารคำนะเพื่อเป็นคลังสำรองให้แก่ระบบเศรษฐกิจความในในความคิดของข้อยหั้นล่ะเนาะ คือจิแม่นเขาอาจจะเฮ็ดคืออันประเทศไทยเมื่อก่อนคล้ายๆว่าระดมเงินคำนะ มาช่วยประเทศน่าจะออกไปทางแนวนั้นนะ เพราะว่าประเทศไทยหันเมื่อก่อนหันอันประชาชนนั้นเคยระดมคำนะอันที่ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งของประเทศไทยนะเขาผ่านวิกฤตมาได้ก็เพราะว่า อ่าประเทศหันเขามีคำต้องเอามีคำสำรองแม่นบ่เขาก็เลยบริจาคทองคำให้กันกับหลวงพ่อหั่นนะนะ นั่นแหละนะเพื่อมาเป็นทุนสำรองให้กับประเทศนะ ก็คิดว่าประเทศลาวก็คงจะคิดออกแบบนั้นแหละนะจึงได้สร้างตั้งอันธนาคารคำขึ้นมานะ นะ แต่ว่าข้อยก็อยากบอกแต่ว่า คิดดีๆนะ ก่อนไปฝากตีนก่ายหน้าผากจักสามมื้อสามคืนพุ่นแหละนะ คิดดีๆเด้อนะ ส่วนมีการแจ้งการออกมาเติมว่าอัน กฎเกณฑ์อีหยังหันเขาก็บ่ทันมีออกมาดอก มีแต่เขาอันออกมาแจ้งข่าวด่วนซื่อๆว่าเขาสิสร้างตั้งมื้อใดยามใดบ่ทันฮู้เนาะ คือข้อยก็ขอย้ำเลยว่า ตีนก่ายหน้าผากนอนคิดจักสามมื้อ นะ ถ้ามีคำหลาย มาฝากข้อยก็ได้ ถ้ามีคำหลายนะนะ มาฝากข้อยก็ได้ ข้อยก็บ่ว่าหยังนะ คิดดีๆเนาะเพราะว่า ข้อยต้องบอกก่อนว่าอ่านเบิ่งที่สัจจะนะจะจะเป็นผู้นำเลยจะเป็นหยังก็ย่าเนาะให้เบิ่งที่สัจจะนะ เบิ่งในสิ่งที่เขาเฮ็ด เว้าออกไปละเฮ็ดบ่ได้หั่นนะความน่าเชื่อถือก็จิลดอย่างที่ข้อยเคยเว้าให้ฟังหลายๆคลิปนะ ถ้าเกิดว่า เขาเฮ็ดให้เราเห็นเทื่อใดเทื่อหนึ่งว่าเขาสามารถเฮ็ดได้ อย่างเช่นว่า อ่า กวาดล้างการอ่าโกงบ้านโกงเมืองโกงอันทรัพย์สมบัติแผ่นดินบ่เขาก็บ่เฮ็ดนะ อย่างเช่นว่าอัน เขาจะเฮ็ดเขาเว้าว่า จะเฮ็ดให้เงินกีบกลับมาแข็งค่าภายในหนึ่งเดือน เขาก็เฮ็ดบ่ได้ ต่อหลายๆสิ่งหลายอย่างนะไปหาเอานะ อันเดียวพวกอันฮักชาติแฮงเขาจะมาดิ้นใส่ข้อยอีก ข้อยบอกแต่เท่านั้นแหละนะบอกได้แต่ว่าคิดเอาเองนะ ถ้าอยากไปฝากก็ไปนะเขาก็เปิดรับนะถ้าเกิดว่าเขาเฮ็ดแล้วแล้วนะนะ เท่านั้นแหละ